สวัสดีพี่น้องทุกคนคือเก่าครับผมหลังจากไปได้ลงคลิปมานานครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่หนูคือเก่าครับด้วยกับเรียกเขาครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็พระอาทิตย์เขาก็เริ่มรับภูแล้วครับพี่น้องผมก็ประมาณห้าโมงกว่าจะหกโมงครับ ดักหนูเขากับไม้ป่าอ้อยเขาคือเก่าครับพี่น้องผม นี่ครับ ป่าอ้อยเขาอยู่นี่แหละครับผม เอากระดิ่งยางหาเบิ่งตามนี่ครับผม ว่ามันสิมีหนูบ่นะครับผม นี่ครับกลับเลยเขา สี่หลังครับผม วัดใจครับสี่หลังครับผมพี่น้อง ก็ค่ำแล้วครับผม ตะเวนเขาก็เริ่มรับผู้เรียบร้อยแล้วครับ คุณครับ ที่พักเขาก็อยู่พุ่นนะครับผมมุมมองผมบ้านพี่ครับผม ผมก็ได้ย่างมาพี่มาเรื่อยๆครับผมตามทางตัดลองอ้อยมาเนาะครับ ก็ไปชมเบิ่งครับผมพี่น้องว่า มันสิมีหนูบ่ครับ ไปใส่ลงเมืองครับสี่หลังครับผมวัดดวงกันเลย เสร็จเรียบร้อยครับผมหลังแรกครับ นี่ครับ ใช้ไปประมาณนี้ก็เอาเชือก ไว้นี่เนาะครับผมมัดไว้ อันนี้ก็คือหูเปียวเนาะพี่น้องผม ครับ อันนี้มันออกหูเปียวนะครับผมพี่น้อง เป็นหูลงไปแล้วครับผม นี่ครับบ่วงเขาก็ใส่ไว้นี่ครับผม ก็เหลืออยู่สามหลัง โชคดีครับพี่น้องโชคดีอยู่ไม่เห็นเขวนผู้ดีครับพี่น้อง นี่ครับ ขี่ควายบอกง่ายแต่ว่าเปียวมันได้ขึ้นมาสอดตรงนี้ครับผม มาเจอควายพอดีครับ นี่ครับผม ควายโคตรใหญ่เลยครับ นี่ครับ เปลี่ยนห้อยมาขี่ครับนี่หนาควาย พี่น้องผม ใหม่ๆอยู่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ห้องกับวางไว้หนาควายเนาะครับลองเมืองวานสิมาติดบ่แล้วครับมือแรงนี่ <laughs> เรียบร้อยครับ ลองเมืองครับผม ก็เหลืออยู่ประมาณ หลังนึงครับพี่น้อง ใส่สี่หลังครับเหลืออยู่หลังเดียวครับผมเนาะกะสิไปใส่ทั้งหนาครับ ลองเมืองครับคามันออกไปหากินไกลครับ เปียวมันก็ออกซื้อนี่ครับผมพี่น้อง ผมใส่เสร็จแล้วครับผมใส่ในนี่แหละครับผม เอ่อตะเวนเขาก็รับพูดแล้วครับพี่น้องผม อ่าก็สิย่างกลับของเขาพุ่นครับ กลับแคมป์เขาครับพี่น้อง ใส่เสร็จประมาณทุ่มกว่าครับผม นี่ก็จะเป็นทางมาครับ ประมาณทุ่มกว่าพี่น้องผม จังสีพาพี่น้องมายำน้ำกันครับผม รอเบิ่งว่ามันสิได้ตัวบ่เนาะครับผมก็มีห้อยกัดมีขวยอยู่ครับผม อ่าหลังจากเพิ่นตัดอ้อยออกหมดครับผม ตัดอ้อยออกหมดก็สิมาถอนเขาอยู่ฝั่งพี่นะครับผม ฝั่งขวามือเขา โอเคครับพี่น้องผม ก็ คือว่าล่ะครับทุ่มกว่า จังมายำพร้อมกันครับผม ตอนนี้ก็ ถึงเวลาแล้วครับผมเขาต้องกลับ นี่ก็เวลาประมาณสองทุ่มครับผม ก็สิพาพี่น้องมายามหนูครับ หลังจากที่เขาใส่ไปสี่หลังครับผม มาเบิ่งกันเลยครับผม ทางไหนเนาะวันนี้ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ลงทางเขาบ่เนาะ เขาผิดทางครับพี่น้องผม น่าจะ อยู่ฝั่งพุ่นครับ ทางไหนเนาะเนาะ ลงทางเขาแล้วครับพี่น้อง <laughs> น่าจะทางนี้แหละครับผม นี่ครับแขวนครับผม บ่ทันได้ออกครับ น่าจะบ่ทันออก นี่ครับหลังที่อยู่เปียวครับผม ยังบ่ทันออกเลยครับ หลังนี้อยู่ปากหัวบ่ทันออกพี่น้อง ใส่ไว้อยู่เทิงขวยครับผม ใส่ไว้เทิงขวยยังบ่ทันออก เฮ้ยหลังนี้มีโตครับ ติดแล้วครับผม พี่น้องผม นี่ครับ เดี๋ยวนี้มีตัวครับผม นี่ครับพี่น้อง พร้อมงามครับผม พร้อมงามอยู่ เดี๋ยวถ่ายไปเบื้องหลัง สุดท้ายครับผม ตอนนี้เขาก็ได้มา แต้มนึงครับพี่น้องผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังสุดท้ายกันครับ ไปดูครับว่าหลังสุดท้ายที่มีตัวบ่ สิได้นอบัน พี่น้องผม <laughs> ลงมองแล้วพี่เดียว น่าจะอยู่ซื่อนี่แหละครับ เฮ้ย กลับหายครับผม พี่น้อง กลับอยู่นี่ไม่เห็นครับ ดึงไปไว้ใส่วุบมัน โอ้พี่เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ตรงนี้ครับผมพี่น้องผม นี่ครับ โอ้ตัวบุกใหญ่เลยเก็บไว้อยู่ครับผม พี่น้องเก็บไว้อยู่ แก้เสียก่อนครับผมแก้เสียก่อน โอ้ติดหัวพอดี นี่ครับ ติดหัวพอดีครับพี่น้องผม หนีบเขาหัวเก็บไปอยู่ครับผม ตัวใหญ่ดีครับ สองแต้มครับผม ได้ไหมสองแต้มครับผม นี่ครับตัวฟอร์มงามครับ แต่ตัวหนึ่งก็ใหญ่เติบอยู่ครับผมพี่น้อง โอเคครับผม ใส่สีหลังครับแต่มายามตอนกลางคืนได้ สองแต้มครับ ทางออกเขาก็ดี สุดเดชละบอลครับวันนี้ลงหอดทางออก ไปออกทางพี่ครับ ได้ สองตัวพอดีครับมายามใส่ไว้สี่หลังอื่นเสาร์ถารุ่นกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ ถามว่ารุ่นพร้อมกันครับผม สำหรับมื้อนี้เขาก็ <laughs> ได้สองตัวครับผม หมานอยู่ครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาตีสี่ตีห้าแล้วครับผม ก็สิพาพี่น้องมายามหนูคือเขาครับ หลังจากใส่ไว้ใน ป่าอ้อยครับผม ก็ถึงเวลาแล้วครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผมว่าจะมีตัวบ่นะครับ จากเมื่อคืนเขาก็ได้อยู่สองตัวครับใส่ไว้สี่หลังครับพี่น้อง เอาเบิ่งยามมื้อเช้าครับ ว่ามันจะถึกบ่ โอ้น้ำหมอกก็ลงคักพี่น้อง น้ำหมอกก็ลงแฮงครับผม หลังนี้อยู่ปากควยครับ หลังนี้อยู่ปากควย บ่ถือครับผม เดี๋ยวถามเบื้องหลัง ต่อไปครับผม หลังนี้ก็บ่ถือครับผมพี่น้อง อีกสองหลังครับ เดี๋ยวมือหลังอยู่ปากเปียวครับผม อาจจะสิมีตัวบ่ หลังอยู่ปากเปียวก็บ่มาครับผมบ่ถือ มันยอมออกมาเลย ไปมือหลังสุดท้ายเขาครับผมพี่น้อง หลังสุดท้ายเขานี่สิมีบ่ครับ ตามมาเบิ่งเลยครับหลังสุดท้าย อ่าครับหลังสุดท้ายมีตัวครับพี่น้อง นี่ครับผมหลังสุดท้ายมีตัวครับ ได้ตัวนึงครับผม พร้อมงามครับ โอเคครับผมพี่น้องผม หลังสุดท้ายพอดีครับตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสี่ตีห้าครับ เดี๋ยวผมกะสิใส่ทิ้งไว้อีกคือเก่าครับผมกะ ถึงเวลากูแล้วล่ะ แต่ก็ยังบ่ทันกูเนาะครับผม ให้มันสว่างกว่านี้ก่อนนะครับผมจังสิมากูอีกรอบนึงเพราะว่า มันยังบ่แจ้งครับคามันออกมาหากินอีกครับผม ชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็ ออกได้เนาะครับ บางตัวก็ยังบ่ทันได้เข้าหัวครับผม โอเคครับผม